กระดี่ไมโครนะครับ ตัวนี้เป็นกระดี่ไมโครของ WEEBASS นะ น้ำหนักอยู่ที่ห้ากรัมนะครับ ประมาณ ห้า กรัมนะ ตัวเบ็ดมันจะเป็นตัวเบ็ดแบบนี้ครับ ตัวเบ็ดตัวเดียว เบ็ดทางเดียวแบบนี้นะครับ เบอร์เล็กๆ ตกปลาช่อนได้ ตกปลาอ่าเขาเรียกว่าปลาอะไรปลากระสูบได้นะครับ กระพงได้ แล้วก็ตกพวกปลาล่าเหยื่อ ปลาตะพงตะเพียน ปลาอะไรพวกนี้นะที่เป็นล่าเหยื่อปลานิลปลาหมอ เนี่ยได้ใช้ดีมากนะครับ เบ็ดแค่นี้นะ ปลาไม่ใหญ่มาก บอกเลยว่าน้าเบียร์เคยโดนปลาช่อนใหญ่แล้วเบ็ดเอาไม่อยู่ เพราะงั้นเรามีเบ็ดแต่งมาให้ นี่ ใส่เบ็ดแต่งแบบนี้บอกเลยว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับ action ไม่เสียนะ บอกก่อน action ไม่เสียนะ ใส่เบ็ดแต่งแบบนี้ แนะนำนะครับ ตัวเบ็ดก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ โอ ทู Devil นะฮะ เบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่อันนะ อ่าหกอันนะครับหนึ่งกล่องหกอันราคา เก้าสิบห้า บาทนะครับ ตัวเบ็ดนะ เอาไปเปลี่ยนได้ลูกค้า สั่งไปเปลี่ยนพร้อมกันได้กระดี่ก็มีให้เลือกห้าสีตามนี้เลยครับห้าสี สีส้ม ส้มดำ เขียว ฟ้า แดงนะครับ นี่